เทียนพอจุดแล้วถึงดับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาให้ธูปติดไป เมื่อประธานได้ทำการจุดเทียนชัยสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพุทธังมหาประสิทธิเมธัมมังมหาประสิทธิเมสังฆังมหาประสิทธิเม ขอแสงแห่งเทียนที่ประธานจุดขอแสงบารมีจงเกิดขึ้นฉับพลันในสถานบารมร่ามพิธีการด้วยแสนยาอานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวาเทพยดาเจ้าทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ช่องห้องบาดาลปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ท่านก็มาประทับยังพระพราพิธีประทานพรและรับใบสีและบำบวงสรวงในสถานที่แห่งนี้ณบัดนี้ด้วยเถิด เทียนติดแล้วไม่เป็นไรครับผมขอให้ติดไว้ก่อนแต่ธูปต้องให้ติดตลอด
แล้วคราวนี้เวลาผม นะ สมมติเวลากำลังทำพิธีอยู่สมมติว่าธูปหมดเนี่ยเราสามารถจุดได้เลยจุดก็คือสิบหกดอก เติมได้เลยนะ
นะโมนมัสสิตวาข้าแต่พระศรีสี่พิษพิสิทธสุทนะวางสาธิคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศสุร